ทหารชุดเฉพาะกิจลาดหญ้า ร่วมตำรวจ ตชด อส รวบสาวทอมวัย ห้าสิบ ปี ขนยาบ้า สิบห้า มัด สามหมื่น เม็ด จากชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ รับสารภาพทำมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ส่งสายใต้ใหม่ ได้ค่าจ้างมัดละ สี่พัน บาท วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้นโยบายเมื่อพลตรีวุฒิยาจันทมาศ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกพัศวีเรืองผู้ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลป์หลาก พันเอกสุรเดชเมคานุวงศ์ พันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับการตชดหนึ่งสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ตชดและอสประจำจุดตรวจร่วมน้ำเกิกหมู่ที่เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรารถยนต์และบุคคลที่เดินทางผ่านเข้าออก เนื่องจากมีสายลับให้ข้อมูลว่า วันนี้จะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย ผ่านช่องทางด่านเจดีย์สามองค์ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีขณะที่ร้อยโทสิทธิพล แก้วเกียรติยศ ผบ.หมู่ลาดตระเวนที่สาม ชุดเฉพาะกิจลาดหญ้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ตชดที่หนึ่งสามสี่ และอส ร่วมกันตรวจสอบรถยนต์ที่ผ่านไปมา พบรถยนต์เก๋งโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ สบฤษี สองศูนย์หกหนึ่ง นครปฐม มีนางสาววนิดาอุดมสุขนิรันดร อายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทับหนึ่ง ถนนสระแก้ว ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ขับมาจากด่านเจดีย์สามองค์ ท่าทางมีพิรุธ จึงเรียกให้หยุดรถ พร้อมทำการตรวจค้นด้วยสุนัขค้นหายาเสพติด และเจ้าหน้าที่พบยาบ้าถูกซุกซ่อนปนกับถุงขนมขบเคี้ยวจำนวน สิบเอ็ด มัด วางอยู่บริเวณที่วางเท้าเบาะนั่งข้างคนขับ จึงนำตัวมาสอบสวนเบื้องต้นในห้องสอบสวนที่ด่าน จนในที่สุด นางสาววนิดาสารภาพว่าซุกซ่อนยาบ้าไว้ในร่างกายอีกจำนวนสี่มัด พร้อมนำยาออกมาจากที่ซุกซ่อนไว้บริเวณหน้าอกอีกจำนวนสี่มัด รวมยาบ้าที่จับกุมได้ในครั้งนี้ สิบห้า มัด จำนวน สามหมื่น เม็ด จากการสอบสวนเบื้องต้นนางสาววนิดาอุดมสุขนิรันดรให้การกับเจ้าหน้าที่ว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตนเอง โดยตนเองแฝงตัวมาเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักที่อำเภอสังขละบุรีตั้งแต่คืนวันที่ เก้า โดยพักในรีสอร์ทในอำเภอสังขละบุรี สอง คืน และในพื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์ สอง คืน ส่วนยาทั้งหมดตนเองรับมาจากนายแง่ชายชาวพม่า ที่บริเวณชายแดนด่านเจดีย์สามองค์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ต่อจากนั้นจึงเดินทางซื้อของฝากที่ชายแดนด่านเจดีย์สามองค์เพื่อซ่อนยาบ้ารวมไว้ในถุงของฝากเพื่อหวังตบตาเจ้าหน้าที่ โดยยาทั้งหมดนายแหง่ให้ไปส่งให้ผู้ชายชื่อโก้ที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่กรุงเทพโดยได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท ที่ผ่านมาตนเองเคยทำมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง โดยจะใช้วิธีเปลี่ยนรถทุกครั้งที่มารับงาน เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนางสาววนิดาอุดมสุขนิรันดร พร้อมของกลางยาเสพติดและรถยนต์เก๋งส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ทำไปแล้ว
มีเขียวครบ
เขียวมันมีอันหนึ่งอะ
อ๋อมันครบสอง
เอาใส่เล็กก็ได้ไม่ต้องเอามาเลี้ยงก็ได้ถ้ามันครบหรอกเอาใส่ถุงเนี่ย
แต่เขียวมาเจอผมเขียวมันขาดหลุด
มีครบเอาพี่เอากันไปหกสอง
น่าจะใช่แหละ
ถุงเท่านั้นแหละ
แต่ผู้ครอบครองเป็น เป็น นี่มีเขียวเม็ดเดียว ไหนนี่ฟ้า